เอาละครับมาดูความมันความเดือดของมวยคู่นี้กันนะครับนี่ฮะโดนกวาดลงไปก่อนนะครับล้มหงายเลยทีเดียวนะฮะกางเกงดำปตทครับเจอกับ Hashem ในกางเกงขาวครับจากมวยไทยไฟท์นะฮะเข้าไปครับจังหวะแรกหมัดครับโดนเดือดฮะเดินเข้าหาครับ ยิงหมัดมาแข้งขึ้นไป แยบหมัดซ้ายครับแล้วหมัดขวาลำตัวแต่คล่อมไปหน่อยเจอหมัดซ้ายครับแหม Hashem นี่ขยันออกหมัดฮะ โอ้ยปตทเดินเปิดหน้าเข้าไปโดนหมัดเข้าไปเยอะเหมือนกันครับระวังฮะ เข้าหลวมแบบนี้ไม่ดีนะครับแหมโดนไปหลายหมัดเหลือเกินนะแล้วปตทก็พยายามจะบวกหมัดคืนมาเหมือนกันเจอหมัดหนึ่ง แล้วจังหวะนี้โดนหมัดซ้ายครับโอ้ปตทโดนไปก่อนหนึ่งนับนะครับโอ้โห เอาละพี่เลี้ยงตะโกนบอกว่าใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆอย่ารีบนะฮะ แหม่เข้าหลวมไปหน่อยนะครับเปิดหน้าเข้าไปแบบนี้อันตรายนะครับปตทฮะ เอาละมาว่ากันไหมครับ Hashem เข้ามายิงหมัดซ้ายโอ้เจอหมัดขวาสวนขึ้นไปเหมือนกันถึงกับเซถลาเลยทีเดียวครับ Hashem ปตทเดินเข้าหาอู้ยังคงโดนอยู่ครับปตทจังหวะบวกหมัดฮะบวกหมัดกันเข้าไปครับอือหืออย่าไปหยุดถ้าไม่สิ้นสุดเสียงระฆังนะฮะต่อยอย่างมันไปเจอกันโรงพยาบาลครับผมจังหวะนี้หมัดขวาไปครับโอ้ปตทยิงหมัดเข้าแล้วเหมือนกันนะฮะปตทเข้าหาครับหมัดขวา เดินเข้าหาครับยังคงเดินเข้าหาอยู่ยิงหมัดขวาไปครับ Hashem หมัดขวาไป Hashem เจอหมัดขวาปตท เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ฮะ แหม่แลกหมัดยังไม่กลัวแล้วเจอศอกซ้ายเข้าไป Hashem ล้มลงไปครับผมโดนเข้าไปหนึ่งนับเหมือนกันครับ Hashem เอาแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ แม่เรียกได้ว่าทางนั้นของปตทได้ไปก่อน อ่าไม่ใช่ครับปตทโดนนับไปก่อนครับขอไปฮะแล้วก็ Hashem มาโดนไปหนึ่งนับแล้วนะครับเอาละฮะมาลุยกันต่อว่ากันใหม่นะครับผมจังหวะนี้ฮะ เข้าไปครับหมัดขวา หมัดขวาครับโอ้ยปตทโดนเยอะอีกแล้วฮะปตทยิงหมัดขวาไป แม่ยังเปิดหน้าแลกกันนะครับ เปิดหน้าแลกกันอย่างไม่เกรงกลัวกันเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ฮะ เดินเข้าหาครับยิงหมัดเข้าไปฮะ เอาละหมัดเข้าไปต่อครับ ยังฮะยังไม่หยุดครับขวามาครับ Hashem ซ้ายไม่โดนครับ Hashem หมัดขวาลำตัวปตท แหม่ Hashem ต่อยคล่อมไปฮะแหม่เริ่มเริ่มเสียจังหวะเริ่มเมาเมาเริ่มมึนๆกันแล้วจังหวะนี้ฮะ ไม่สนเรื่องความเจ็บปวดนะฮะเอาให้ฟุบเอาให้หลับแข้งซ้ายไปครับหมัดขวาไปฮะ ยังไงครับแข้งขวาครับปตทเข้าหาแข้งขวาครับ Hashem เกียร์ถอย Hashem โอ Hashem ฟุบลงไปฮะเจอหมัดหนึ่งสองเมื่อสักครู่ โดนนับเข้าไปแล้วครับเป็นนับครั้งที่สองนะครับ แหม่ หน้าฟุบก้นเด้งเลยทีเดียวนะ Hashem ครับ เอาละฮะมีลุ้นแล้วจังหวะนี้ต้องดูว่าปตทนี่สามารถปิดจ็อบได้เลยหรือเปล่าครับปตทเข้าไปใส่หมัดขวา Hashem ยังคงเซแข้งขวาครับ Hashem โอเรียบร้อยฮะ ไม่ไหวครับจบเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โห ปตทได้รับชัยชนะไปนะครับผม อือหือสุดจริงๆสุดติ่งเหลือเกินครับผมจังหวะนี้